แปดพันห้าซื่อๆบ่มีหมื่น เป็นงัวดำ งัวดำพี่น้องสีนิ่นๆเป็นงัวบ้านเฮางัวไทยจีเฮา แปดพันห้าร้อยราคางัวเพิ่นตัวนี้พี่น้อง แปดพันห้าร้อยงัวบ้านๆอ่ะว่าเบิ่งคนคือมากแท้ละ <laughs> ไผมากกะถาม เอ๊ะถามแล้วพันนี้ที่จริงมันเป็นตาสื่ออยู่เลยพี่น้อง แปดพันห้าร้อย ตันดีเนาะตันดีเป็นงัวบ้านแม่โลนเฮาเท่าไหร่เฮาเปิดไว้
แม่ล้วนว่าสองหมื่นครับ
สองหมื่นแม่โลนเป็นสองหมื่นเพิ่นท้องบ่ฮึ
บ่ครับบ่
บ่บ่ท้องสองหมื่นเพิ่นเปิดไว้อันนี้คืองัว อ่า โลนธรรมชาติพี่น้องเนาะ อ่าตัวนี้แปดสิบห้า แปดสิบห้าไผมากกะถาม งัวดีสีดีแล้วก็โตดี นี่แปดสิบห้างัวบ้านเฮาพี่น้องเนาะงัวบ้าน เนื้อหนังดีตนโตดีแปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ <laughs> งัวบ้านเฮา แปดพันห้าร้อย เด้พี่น้อง แปดพันห้าร้อย ซื่อๆนี่ นี่เพิ่นเปิดไว้เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมีเบอร์โทรบ่ผมสิขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะนั่นตัวนั้น สองหมื่น ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ เหลือสองตัวนี่บ่พอ เหลือสองตัวเพิ่นว่าเนาะจะได้เพิ่นบ่มีเบอร์โทร เพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
ศูนย์หกห้า
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเป็นพี่น้องบ้านสว่างงัวงามมาแล้วพี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ด เช้ามื้อนี้คือคักพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงงัวอยากเอางัวไปเลี้ยง อ่าเข้ามาชมคลิปบ้านสว่างงัวงามแล้วก็โทรไปติดต่อกับนายฮ้อยเพิ่นประสานงานแล้วก็ต่อรองก่อนซื้อก่อนขายอย่าลืมเด้อพี่น้องเตือนกันอีกครั้งว่าการซื้อขายวัวต้องถามสอบถามรายละเอียดดีๆพี่น้องเนาะการอ่าประกันการอิหยังต่างๆถามกันดีๆต่อรองกันดีๆเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เตือนไว้อ่ะมื้อนี้ราคางัวสิเป็นใดค่อยชมเนาะพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามเสียสำรวจอัปเดตให้พี่น้องรับชมกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อพี่น้องเนาะอ่ะไปชมกันพี่น้องเนาะ วันนี้ราคาวัวจะเป็นอย่างไรมาชมกันพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งงัวแม่สาวตัวนี้ ขออนุญาตลูกตัวนี้เขาเปิดเท่าไหร่ฮึ
เปิดไปหมื่นสี่เจ็ดร้อยพอ
หนึ่งหมื่นสี่เจ็ด หนึ่งหมื่นสี่พันกับเจ็ดร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเป็นงัวแม่สาวพี่น้องเนาะเป็นแม่สาวบ้านๆเฮาสายเลี้ยงเอาไปต่อยอดได้พี่น้องสายนวลๆสายสีกาบไรเพิ่นเอิ้นสีกาบไรอ่ะทางนี้ย้อนแสงจังน้อยพี่น้องขออนุญาตญาติทางพี่ ทางนี้มันย้อนแสง <laughs> อ่ะหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยพี่น้องเป็นงัวเลี้ยงเฮางัวบ้านๆเฮาเบิ่งน้ำตาไต่แข้งขาหน้าตาตนโตเบิ่งเอาพี่น้องสิบสี่เจ็ดร้อยเป็นงัวแม่สาว อ่ะผู้ใดสนใจอยากเอาไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงได้เลยพี่น้องเนาะแม่สาวพร้อมผสมแล้วพี่น้องเนาะอ่ะ เอามาตัวเดียวบ่ลูก
มาหลายตัวอยู่ครับเหลือตัวเดียว
เรือตัวเดียวสันโอ้เพิ่นหมานครับเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเพิ่นเรือตัวเดียวสิบสี่เจ็ดร้อยอ่ะมาขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่เนาะลูก
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์
สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ผู้ใดสนใจเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดโทรมาเบอร์นี้ได้เลยขอบคุณหลายๆลูกมันหมานครับผมอ่ะเบิ่งต่อพี่น้องเนาะตัวนี้เพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเนาะ โอ้งัวอ้วนเพิ่นขายไปเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ อุ้ยอ้วนครับ สามสิบสองโอ้สามหมื่นสองพันอ้วนครับพี่น้องงัวอ้วนสามหมื่นสองพันตันจือลือ แบบตันเลยพี่น้องเนาะอ่ะนี่ตัวหนึ่งตัวนี้จักบาทสนะ ตัวนี้ลืมแล้วนะเอาไปลูกไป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  ไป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 อ่ะงัวเพิ่นเอาไปขึ้นรถไป ไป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 พี่น้องอ่ะงัวเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมพูบุตร <laughs> เมืองการต่อรองขึ้นมาโฟดเลย งัวโค้งสางใหญ่พี่น้องเนาะ เวียดกำลังต่อเพิ่นพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการต่อรองนำ งัวโค้งสางใหญ่เฮาอยากได้เท่าไหร่ฮึ สองหมื่นห้าพัน เวียดให้เท่าไหร่
ขายบ่เอาหลุดขึ้นหลายแต่หลุดร้อยหนึ่ง ขายก็ขาย ไหนวะเนี่ย
ใหญ่ครับพี่น้องเนาะ เท่าไรเท่าไรสรุปเท่าไร สองหมื่น
หกพัน
ขายไป
ห้าพัน
สองหมื่นห้า
แมน
โอ้สองหมื่นห้า สองหมื่นหกขายไปสองหมื่นห้าเพิ่นว่าโอ้ตัวใหญ่พี่น้องเนาะเป็นงัวใหญ่สองหมื่นห้าพันเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเวียดเอาไปแล้วงัวโค้งกำลังมาพี่น้องเนาะวัวโครงกำลังมาโค้งสางเป็นงัวโค้งสางเพิ่นพี่น้องเนาะอ่ะตัวนี้เท่าใดสนะตัวนี้ อ่ะ
งัวต้นเด้อพอนี้นั่นตั้ง
ตัวนี้จักบาทนี่
ไปเฮ็ดไป
ท่อกันเพิ่นว่า สองหมื่นหกคือกันเพิ่นเปิดไว้แต่ว่าหันเพิ่นได้สองหมื่นห้าแต่ว่าตัวนี้เนื้อดีเนื้อดีกว่าพี่น้องเนาะ อืม เพิ่นกำลังต่อรองเบิ่งเวียดกำลังต่อรองพี่น้องเนาะ สีเท่าพี่น้องเนาะเป็นงัวโค้งสางงัวเท่า อันนั้นสองหาเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องตัวนี้ ห้วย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  <laughs> มันออกกำลังกาย <laughs> มันออกกำลังกาย อ่ะ งัวมีประมาณนี้พี่น้องนี่งัวบ่หลายนะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นก็จะได้เท่ากันกับตัวหันเขาเปิดไว้เท่าไหร่ก็พอนี่
เปิดไปสองหมื่นหก
สองหกคือกันเนาะกับตัวนั้นสองหมื่นหกพัน อ่ะมึงหันนี่เวียดเพิ่นเบิ่งอยู่ที่จริงงัวเนื้อดีหนังดีต้นโตดีสองหมื่นหกพันสายต่อยอดสายเนื้อเพิ่นเพิ่นเปิดไว้เป็นสีเท่าพี่น้องเนาะเป็นงัวเท่าเพิ่น เออสีเท่าแต่ว่าต้นโตดีเนื้อดีเนาะที่จริงแต่สายเนื้อบ่น่าจะโทษสีตีสีเนาะแต่ว่าเขาก็ตีเพื่อเพื่อเพื่อร่องเนาะต่อร่อง เพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตนำเนี่ย
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
หกเจ็ดเก้าศูนย์
หกเจ็ดเก้าศูนย์มาจากไสพ่อ
จากสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิร้อยเอ็ดเฮาพี่น้องเป็นสองหกเป็นต่ออ่าเพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองเป็นงัวแม่แยกลูกมาเนาะแม่แยกลูกมาที่จริงเอาไปพัฒนาต่อยอดเอาเป็นแม่พันธุ์ใดเด่นพี่น้องเนาะมันโค้งสร้างใหญ่บักใหญ่ละพี่น้องงัวตัวนี้ผู้ใดสนใจอยากไปต่อยอดโทรมาเบอร์นี้ได้เลยขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับครับ
เหลือตัวเดียวนี่บ่
ครับเหลือตัว
โอ้เหลือตัวเดียวเพิ่นเอามาหาตัวโอ้หมานคักเนาะมื้อนี้เนาะ มันหมานครับผม อย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักพอสมควร เวียดเข้ามาหลายๆพี่น้องเนาะเวียดเข้ามาหาซื้องัวหลาย อย่างมาทางพี่พี่น้องเนาะอย่างมา อันนี้งัวบานๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเนาะผมพาเลาะพายางพี่น้องเนาะเมื่อหันนี่ผมเข้ามาช่วงแรกๆปรากฏว่างัวสายเลี้ยงมื้อนี้บ่เห็นพี่น้องเนาะที่จริงผมจะมาเน้นสายเลี้ยงให้พี่น้องรับชมกันในคลิปที่หนึ่งปรากฏว่าบ่มีพี่น้องเนาะบ่ฮู้มันหายไปใส่สายเลี้ยงเดี๋ยวผมจะโง่ไปใหม่อยู่พี่น้องเนาะจะกลับวกไปใหม่ว่าสายเลี้ยงจะมาไหมอ่ารอชมในคลิปต่อไปกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะสายเลี้ยงแต่ว่าสายนี้เอาสายโครงสายเนื้อสายขุนสายต่อยอดกันแล้วกันเนาะในคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะผ้ายางงัวหลายอยู่พี่น้องเนาะแต่ส่วนใหญ่เพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะเพิ่นผูกไว้นายห้อยจักไปใส่นายห้อยเพิ่นไปใส่เบิดพี่น้องเนาะ อ่ะ มาหานายห้อยพี่น้องเนาะผู้ใดเพิ่นผูกเพิ่นผูกไว้เบิดได้พี่น้องนี่เพิ่นผูกไว้บ่ฮู้นายห้อยเพิ่นไปใส่เพิ่นผูกไว้น่าจะเป็นกรณีที่หนึ่งคือเอามาหลายตัวผูกไว้เอาไปจับไว้ตัวในตัวหนึ่งเพิ่นถือไว้ หรือเรื่องเทื่อพุ่นเพิ่นถูกไว้แล้วเพิ่นไปร่วมกันอยู่พุ่นพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เลยบ่ฮู้นำเพิ่นว่าตัวใดเป็นตัวใดเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยมื้อนี้มา อ่ะบ่ฮู้ของผู้ใดเออเพิ่นจูงไว้จังซั่นใครอยู่ อ่ะเพิ่นจูงไว้แนวนั้นได้อยู่ ตัวนี้บ่ฮู้ว่าของผู้ใดว่าซั่นเพิ่นว่าตัวนี้งัวงามจังซี่ส่วนใหญ่จะ ขายดีพี่น้องเนาะตัวนั้นตัวนึงนั่นตัวนั้นตัวนึงงามเป็นงัวงามเพิ่นแต่ว่าเพิ่นผูกไว้พี่น้องเนาะเพิ่นผูกไว้บ่ฮู้ของผู้ใดเพิ่นบ่มาหางัวเพิ่น ก็ถามบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เพิ่นกำลังได้กันนี่นี่ตัวนี้เพิ่นกำลังได้กัน เป็นงัว
ซื้อเขาหมื่น
ลูกก็ไป ยินมาลูกก็ไปหาคือกันไม่พอนั่นล่ะ
อืม
ของเจ้ามาตัวนี้
<laughs> เพิ่นมาหาซื้อ
ผู้ใดผู้หนึ่งก็ถามหา
อ่ะ
แปดพันห้า
แปดพันห้าซื่อๆบ่มีหมื่น เป็นงัวดำ งัวดำพี่น้องสีนิ่นๆเป็นงัวบ้านเฮางัวไทยขี่เฮา แปดพันห้าร้อยราคางัวเพิ่นตัวนี้พี่น้อง แปดพันห้าร้อยงัวบ้านๆอ่ะว่าเบิ่งคนคือมากแท้ละ <laughs> ไผมากกะถาม เอ๊ะถามแล้วพันนี้ที่จริงมันเป็นตาสื่ออยู่เลยพี่น้อง แปดพันห้าร้อย ตันดีเนาะตันดีเป็นงัวบ้านแม่โลนเฮาเท่าไหร่เฮาเปิดไว้
แม่ล้วนว่าสองหมื่นครับ
สองหมื่นแม่โลนเป็นสองหมื่นเพิ่นท้องบ่ฮึ บ่บ่ท้องสองหมื่นเพิ่นเปิดไว้อันนี้คืองัว อ่า โลนธรรมชาติพี่น้องเนาะ อ่ะตัวนี้แปดสิบห้าแปดสิบห้าไผมากก็ถาม งัวดีสีดีแล้วก็โตดี นี่แปดสิบห้างัวบ้านเฮาพี่น้องเนาะงัวบ้าน เนื้อหนังดีตนโตดีแปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ <laughs> งัวบ้านเฮา แปดพันห้าร้อย เด้พี่น้อง แปดพันห้าร้อย ซื่อๆนี่ นี่เพิ่นเปิดไว้เนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมีเบอร์โทรบ่ผมสิขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะนั่นตัวนั้น สองหมื่น ซื่อๆเพิ่นเปิดไว้ เหลือสองตัวนี่บ่พอ เหลือสองตัวเพิ่นว่าเนาะจะได้เพิ่นบ่มีเบอร์โทร เพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
สี่ห้าสองหนึ่งครับ
สี่ห้าสองหนึ่งผู้ใดสนใจตัวนี้น่าสนเลยพี่น้องเนาะ แปดพันห้าร้อย นี่ผู้ใดเอาไปต่อยอดได้เลยพี่น้องเนาะนี่สบายสบายเลยต่อยอดได้สร้างเนื้อสร้างหนังขึ้นมาเต็มแล้วที่จริงมันก็เต็มแล้วพี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดเอานิดนึงตัวนั้น สองหมื่น เพิ่นเปิดไว้เป็นแม่แยกลูกมาคือกัน สองหมื่น บาทเนื้อหนังตนโตดีแล้วพี่น้องเนาะเอามันหมานครับผมขอบคุณหลายๆมื้อนี้งัว บ่หลายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นการ ผมแปลความหมายว่าเป็นการชะลอขายเป็นไปได้บ่พี่น้องเพราะงัวบ่หลายพี่น้องเนาะเป็นการชะลอขายจากคอกดังฟาร์มดังเพิ่นเพราะว่างัวสายเลี้ยงบ่ค่อยมีพี่น้องผมเบิ่งแล้วสายเลี้ยงไม่ค่อยมีเป็นการชะลอขายสิเป็นไปได้บ่เนาะพี่น้องเนาะชะลอขายจะงัวหายากก็เฮ็ดให้ราคางัวขยับเนาะพี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นไปได้ไหมแต่ผมเดาไปซื่อๆดอกพี่น้องเนาะอ่ะมารอชมอีหล่ะ เขาก็ดีได้นี่ <laughs> แปดพันห้าร้อย เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆอ่ะมาเบิ่งทางพี่พี่น้องเนาะอันนี้ก็มุมแม่สายบ้านๆกับงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องเนาะขออนุญาตครับแม่นี่เปิดจักบาทนี่
แม่นี่ห้องไว้หาพันหาครับผม
แม่งัวได้พี่น้อง
ผมมีหมื่นได้ปะ
แม่งัวได้นี่ ห้าพันห้าร้อย พี่น้องเนาะ แม่งัว แม่แยกลูกมา ห้าพันห้าร้อย <laughs> อุ้ยบ่แม่นลูกตัวนี้ซ้ำบ่นี่ <laughs> สีใกล้เคียงกัน แม่นี่แม่ลูกอ้อบ่แม่นแม่แยกลูกมาพี่น้องเนาะเป็นแม่งัว ห้าพันห้าร้อย ซื่อๆพี่น้องมาเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องเนาะ บักภูเท่าใดก็ภู
หมื่นเจ็ดร้อยครับห้องไว้
หมื่นกับเจ็ดร้อยตัวนั้นเปิดไว้ต่อรองได้ทุกตัวอันนี้นะพี่น้องเนาะมือพี่น้อง
ต่อได้สุโตครับ
เป็นตาเลี้ยงตัวนี้ล่ะน่าสนเลยพี่น้อง อุ้ย อยากมีเงินเด้สิซื้อไปเลี้ยงเลี้ยงได้ข้าวเดียวเด้พี่น้องกินหญ้าข้าวเดียวนี่อ้วน
กินยากินน้ำดีครับ
เป็นงัวบ้านๆไทยจี้
บ้านๆดังเดิมดังเดิม
จี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นวัวเลือดร้อยพี่น้องนี่ เป็นวัวเลือดร้อยเฮา จี้เบิ่งหูเพิ่นโอ้โอเคเลยตัวนี้ หนึ่งพัน อ้อ หนึ่งหมื่นกับเจ็ดร้อย
หมื่นกับเจ็ดร้อย
อันนี้ ห้าพัน ซื่อๆบ่
ห้าพันหาครับ
ห้าพันห้าร้อยเด้อพี่น้องห้องไว้ให้ต่อรองอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
สามห้าสาม
สามห้าสาม
เจ็ดศูนย์เก้าหก
เจ็ดศูนย์เก้าหกเพิ่นมาจากไส
ว่าปีครับ
วาปีปทุมมหาสารคาม ห้าพันห้าร้อย ย้ำอีกเทื่อนึง แม่งัวพี่น้องแม่วัวเด้นี่บ่แม่นลูกวัวเด้พี่น้อง ห้าพันห้าร้อย นี่เป็นแม่วัวซื่อๆแยกลูกมาอีกต่างหากตัวนี้หมื่นกับเจ็ดร้อยบักผู้น้อยอันนี้ผู้ใดอยากได้กำไรคือตัวนี้พี่น้องเนาะคันซื้องัวอ้วนไปมันบ่ได้กำไรพี่น้องซื้องัวแนวนี้ไปได้กำไรอย่างเดียวเพราะว่าไปสร้างเนื้อสร้างหนังตันขึ้นมา รับรองเลยเนาะโอเคได้กำไรอย่างเดียวขอบคุณหลายๆหมานเพิ่นมาจากว่าปีปทุมพี่น้องเนาะโอเคตัวนี้ขายไปจักบาทลูก
ตัวนี้ขายเก้าพันห้า
นี่บ่ เก้าพันห้าร้อยบักผูหน่อย เก้าพันห้าร้อย เหลืออยู่บ่ลูก
บ่เหลือครับเบิด
ตัวนั้นก็บ่เหลือ
ต้นมะแมว
โอ้ตัวนั้นบ่แมนมาแล้ว โอเคเต็มถุงเลยที่ขนาดเงิน <laughs> โอเคบอกหยอกในหอยหน่อยเพิ่น ได้มาตัวเดียว เก้าพัน เท่าไหร่กันล่ะ
เก้าพันห้าร้อย
เก้าพันห้าร้อยเพิ่นขายไปแล้วเจ้าคือบ่ขายหมื่นมันเป็นตาได้หมื่นอยู่เด้ <laughs> เพิ่นให้ซ้ำนี่ต่อแล้วต่ออีกแม่นบ่โอ้ยเอามันหวานลูกเอา โอ้ยงัวไทยกี่เฮาตัวนี้จักบาทครับนี่ไทยกี่เฮา เปิดเท่าไหร่ก่อน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เป็นแม่วัวคือกันเด้พี่น้องนี่แม่วัว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย เป็นแม่วัวตะวันโตดีตันดีเป็นวัวไทยกี่เลือดร้อยพี่น้องเป็นวัวเลือดร้อยบ้านเฮาเป็นวัวไทยบ้านเฮาพี่น้องไทยกี่บ้านเฮาวัวเลือดร้อย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นี่งัวตัวนี้พี่น้องเนาะมานํกันอยู่บ่ครับ โอ้บ่ ลูกหลาได้มาจากตัวลูก ได้มาจากตัวได้มาจากตัวตัวเดียวนี่แหละเนาะ หมื่นสองพันห้าร้อยเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น ศูนย์เก้าสอง แปดแปดสอง ศูนย์ยังก่อน ศูนย์เก้าหก โอ้ศูนย์เก้าเก้าหกพี่น้องเนาะทบทวนอีกกันนะมันงัวเป็นตาสื่อ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดแปดสอง
แปดแปดสอง
ศูนย์เก้าเก้าหก
ศูนย์เก้าเก้าหกพี่น้องผู้ใดสนใจงัวเป็นตาเลี้ยงพี่น้องเนาะเป็นตาไปต่อยอดสิบสองห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เป็นงัวไทยกี่เลือดลอยพี่น้องเนาะงัวบ้านเฮา สูสีต้นโตดีโอเคเลยพี่น้องเนาะอ่ะนี่งัวเพิ่นหมื่นหนึ่งพันอันหมื่นสองพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆลูกมันหมาน ตัวนี้จักบาทครับบาทนี่เปิดไว้
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
สองหมื่นสามพันห้าร้อยงัวทองได้แม่นบ่ เบิ่งเบิ่งเมือกเพิ่นสีออกน้ำตาลเมือกเมือกติดอยู่นี่พี่น้องเนาะ เอาไปรุ่นเอาพี่น้องเนาะเอาไปรุ่นเอาแต่ว่าเป็นงัวแม่สาวเนาะงัวแม่สาวอยู่พี่น้องเนาะสองหมื่นสองพันกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้เป็นงัวสายเลี้ยงพี่น้องเนาะเป็นวัวสายเลี้ยงเนื้อหนังตนโตเพิ่นพี่น้องเนาะ อีหลาไปในเด้อลูกเด้อ <laughs> อ่ะขออนุญาตทางพี่อีหลาขออนุญาตเด้อ สองหมื่น สองพันบ่
สามพันห้าร้อย
สามพันห้าร้อย สองหมื่นสามพันห้าร้อยเป็นงัวแม่สาวตนโตหน้าตาเนื้อหนังเบื้องหลังเพิ่นพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นเปิดไว้ให้ต่อรองถ่ายสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบได้อยู่โดยประมาณผมประมาณเอาเด้อพี่น้องต้นโตดีพี่น้องหญ้าวาลาดเนื้อหนังต้นโตน้ำไตโอเคเลยสองสามห้าร้อยขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ด
หนึ่งสามสองหนึ่ง
หนึ่งสามสองหนึ่งพี่น้องผู้ใดสนใจเอาไปต่อยอดโทรมาเบอร์นี้ขอบคุณหลายๆหมานครับผมสำหรับมื้อนี้บ้านสว่างงัวงามผ้าพี่ผ้านอกมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงวดตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแกตลาดชมพูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ